ผู้ใหญ่ยังไม่เอากู่ทนีู้่าี่ไม่เหนลไเด็กๆก็มาายล่ะที่ไม่คิดอ่ะเด็กหมดเลยเด็กหมดเลยีตุ๊กมาแต่เด็กไงมแต่เด็กไม่มีผู้ใหญ่เลยเด็กน้อยที่มาเก๋เก๋ยดเนาะอโอไม่มากนกผอตรงก็จัวไย่อ

ม่จอโอ้ตไปตัวผันล่อหนอหลายอีกเชนง่องไอ้ตัวยนี่ตัวหล็งนวลเลยบน

ก็งูหัวโตน่ยฮาลีตัวตสมเงินวัวหนุ่มตัวชั่วเอยนุ่มน้อยวู้มองว่าหรือเปโอนี่เด็กตุ๊กตาตงชาติหรือเปล เจ้าจะมีอย no. um, oh. right. ่งไหนเนาะตม่า้ยนสแล้วไมองเาะยาไทยคนสวยไงก็คนสวยไงคนสวยงอนที่ไม่ได้กินนมสตรอเบอรี่เนาะลูกคุ้งบินรรชาพ่อก็ใช้ไปก็คไทยก็คุ้ลูกคุ้งบินเนาะ เออพ่อฮนี่หนามจะหั่นคือไถจากอย่าจะพ่อจ๊ะพ่อได้ล้วเออโอเคจะปลาจะป้าเจียใช้ปลาเป็ทอดสดือลมสิมึเลยตัวที่เนี่ยเจลัวตัว Tân ở mặt lâu lắm rồi tân ở mặt lòi nói sip hát tân ở mặt tân ở mặt lòi hát 150. hát tân ở mặt lòi hát sip hát nở luôn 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 cái <laughs> này chỉ cho nó cho nó tôi nào cái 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 cái

Nói nhá luôn, thất thơ ấy lần đâu kế tốt lắm lần đâu kế Thật đang ở hai giống tôm này có thất thơ hẳn đăng.

นตัวรเ้ป็นอมงอมันเป็นร้อยกิโลอะสิเต่อยก็ษายจาสิยูเคนนะเ่้าให้เจ้ตัวะนี่องชเจ้ากิโลเนี่จะผล่อน่ยชาน้องนี่บองชีเจ้าจะชิมันนี่น้องจะเป็นร้อยอเป็นรอโเออนักีอก็ซซิเอชียต้ Hai, Longので, nhìn, hai, Ch xing, Platform, để cho các cá gì nó giống nó để cho chị con cô chị vay chị tuấn vay cho nó mà thế rồi có chế ạ cho nó hai người chế rồi có hiếm lông lông cao lông tê mà có chế kiện rồi tụi con nó tên hàng một cái phục kia ở sân này mà con chế mà nó lỗ đài mà nó chơi là chuột dùng chuột cho tiền năm tháng thì cái gì cái số anh làm luôn